แบบแรกครับภารกิจประจำวันครับกำจัดศัตรูให้ครบสามสิบนะฮะ แล้วก็กำจัดผู้เล่นนะหนึ่งคนนะครับครับทำลายต้นไม้นะเออกลายเป็นคนไม่รักโลกไปซะแล้วนะครับ แนะนำให้เราทำลายต้นไม้เฉยนะครับอ่ะสามสิบต้นนะครับ เพื่อแลกกับเงินนะสามพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่าเซตที่หนึ่งนะก็ราคาถูกหน่อยนะครับ กล่องที่หนึ่งเป็นกาชานะ ไม่สามารถซื้อแบบอยากได้ชุดนี้ซื้อชุดนี้ไม่ได้นะ ต้องไปสุ่มกาชาอีกทีนึงครับ เจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นนะครับ แล้วก็หนึ่งแสนนะครับ ซึ่งในหนึ่งแสนเนี่ยจะมีตัวระดับ เอ่อ rare นะ อย่างโลกินะครับในชุดเกราะโลกินะฮะ อ่านี่เสร็จ quest ก็จะได้ตังค์นะนี่เห็นไหมได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบดอลนะฮะก็เก็บอีกสักสองชาตินะ ถ้าจะซื้อชุดเป็นล้านนะฮะ นี่นะ แปลงร่างเป็นทหารนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Iron Man นะ ไม่ใช่นะอ้าว แล้วทำไมชุดผมเป็นเงี้ย ทำไมผมร่อนจอน อะไรครับเนี่ย ไม่ได้นะอย่างงี้เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปปิวนะฮะ <laughs> นี่นั้นฉะนั้นเราต้องใช้ของของแรงกับเขานะครับ คือท่า snap นะ อึ๊บ อึ๊บ นี่นะ ตายทันทีนะครับ โอ้โห โคตรเท่นะท่า snap นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะโตครับกับเกม Roblox นะ วันนี้เรามาอยู่กับ map War Machine นะครับ หรือเป็น map Iron Man ที่ทุกคนรู้จักกันนะ วันนี้เราจะไปสวมชุดเกราะพิทักษ์โลกกันนั่นเองนะครับ เรามาดูนะว่ามันจะ เจ๋งโหดมันฮาแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะ ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ครับ กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะให้ไปถึงหมื่น sub เร็วๆนะครับ ไปพร้อมแล้วไปเลยเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา เอาเลยครับ โอเคนะ หลังจากทุกคนเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะ น่าจะทุกคนก็น่าจะเคยเห็นเนาะผ่านหูผ่านตานะครับ หรือบางคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วนะน้องๆหนูๆนะครับ เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะครับ มา เรามาเข้าสู่ สิ่งหลักๆของมันนะครับ ก็มีหน้า ยู ไอ แบบ ยงง้อนะ ไม่ได้แบบลกอะไรนะครับ เรามาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับแบบแรกครับ ภารกิจประจำวันครับกำจัดศัตรูให้ครบสามสิบนะฮะ แล้วก็กำจัดผู้เล่นนะหนึ่งคนนะครับครับทำลายต้นไม้นะเออกลายเป็นคนไม่รักโลกไปซะแล้วนะครับ แนะนำให้เราทำลายต้นไม้เฉยนะครับอ่ะสามสิบต้นนะครับ เพื่อแลกกับเงินนะสามพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่า อ่ะแล้วก็มาถึงหน้า shop ของเขานะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันตรงไปตรงมาสุดๆนะ อยากได้เงินในเกมครับ ก็เงินมาแลกนะ เออ ใครไม่มีเวลาแต่มีกำลังทรัพย์นะเพราะเป็นสุลต่านนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะฮะ เป็นไงห้าสิบ Robux นะครับ เอาไปเลย สองหมื่นนะครับ สองหมื่น cash นะ ถ้าใครอยากได้สองล้านนะครับ ก็ราคาถูกๆนะ สามพันสองร้อย Robux นะครับ ซื้อไปนะ ต่อไปครับ ชุดสูทครับผม ชุดสูท มีสูทมากมายนะ บางตัวก็มีภายในหนังนะครับ บางตัวก็ไม่มีนะครับ เราก็มาดูกับสูทแบบพิเศษนะ เป็นทอเกียรติยศนักสะสมนะครับ อันนี้ต้องซื้อนะ เป็นแบบ limited นะ เออ เป็นแบบ legendary นะ ก็จะซื้อได้แค่ Robux อย่างเดียวนะครับ ต่อครับ ตาต่อมาครับผมก็คือ อาวุธนะ อาวุธโจมตีนะครับ ก็มันจะมีสล็อตให้คุณใส่นะ ความสามารถของแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าความสามารถบางความสามารถสามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะครับ เนี่ย มันจะมีราคาบอกนะว่าเราจะปลดล็อกเนี่ย ปลดล็อกยังไงนะ ต่อไปครับชุดสูทครับผม มาดูนะว่าชุดสูทสายฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะ ชุดสูทแบบเซตที่หนึ่งนะ ก็ราคาถูกหน่อยนะครับ กล่องที่หนึ่งเป็นกาชานะ ไม่สามารถซื้อแบบอยากได้ชุดนี้ซื้อชุดนี้ไม่ได้นะ ต้องไปสุ่มกาชาอีกทีนึงครับ เจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นนะครับ แล้วก็หนึ่งแสนนะครับ ซึ่งในหนึ่งแสนเนี่ยจะมีตัวระดับ เอ่อ แรนะ อย่างโลกินะครับ หรือชุดเกราะโลกินะฮะ ใครมายิงอะไรแถวนี้วะ เสียงดังเว้ย โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกับชุดสุดคลาสสิกนะ ชุดสุดคลาสสิกของเกมนี้นะครับ ก็คือชุด Hot Red นะ หรือชุดสีแดงนะครับ นี่ เท่นะ เท่มากนะครับ อย่าลืมนะครับ จะเปิดหน้ากากกด เอ็ม นะ เออ นี่บอกไว้นะครับ เผื่อใครจะมาเล่นนะ นี่โคตรเท่นะครับ แต่ว่า Mark นี้เป็นชุดคลาสสิกที่ทุกคนจดจำได้ก็จริงนะ แต่ว่าไม่ใช่ชุดแรกที่โผล่ในภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าชุดที่เป็น iconic จริงๆนะครับ เป็นชุดที่มาจะต่อ หรือเป็นชุด Mark สองนะ ก็คือชุดนี้นะครับนี่ ชุดที่เป็นเหล็กนะ นี่ อ่า มีการป้องกันนะครับ กด เอฟ นะ แล้วก็กดอะไรนะ มันถึงจะออกจากชุด ผมลืมแล้ว คลิกซ้าย คลิกขวาเป็นต่อยนะ อ่า คลิก คลิกซ้ายเป็นต่อย คลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เออ ผมไม่รู้นะว่ามันปลดชุดยังไงนะ ผมลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้วจริงๆเนี่ยว่าปลดยังไงนะ หรือถ้าใครไม่รู้นะก็กดติ๊กตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ไป ชุดผ่านไปแล้วสองชุดที่เป็น iconic นะครับ ก็คือชุด Hot Red นะ กับชุดเหล็กนั่นเองนะครับ มาดูความสามารถบ้างนะ มีอะไรบ้างนะครับ มีปืนพก อ่า มีปืนพก ปืนกลนะ คาถาโลกินะครับ ค้อนโยเนีย อันนี้คืออะไรนะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะของชุดพิเศษนะครับ มี beam นะ นี่ ตัวขับไล่ใช่ไหม เป็นการยิง beam จากมือนะฮะ อันนี้จะเป็นเหมือน skill นะ เป็น skill นะครับ มีให้เลือกนะ เช่นจรวดข้อมือยิงเลเซอร์ ยิงไฟนะครับ มีโล่นะ มีโล่นะ ยิงขีปนาวุธนะ ว่าพิเศษหน่อยนะครับ ถ้าเป็นชุดธานอสนะ ก็จะมีถุงมือ Infinity Gauntlet นั่นเองนะครับ หรือเป็นชุดโลกินะ ก็จะมีคาถานะครับผม จะมีชุดของ Doctor Strange ด้วยนะ เออ เรียกว่ามาครบสูตรนะครับ collab ให้ครบนะ นี่นะครับ ชุดมีมากมายนะ น่าจะเหมาะคนชอบจริงๆนะสำหรับ Iron Man นะครับ นะ ก็มีราคาขายนะครับ ชุดพวกนี้ปลดได้แบบใช้เงินซื้อได้นะนี่ ชุดเนี่ย Portal Man นะครับ ก็คือชุดของ Doctor Strange นะ ก็ปลดได้นะครับ ราคาล้านแปดนะ เดี๋ยวมาสุ่มกาชานะครับ เผื่อชุดโลกิจะออกนะครับ จัดมา Let's go ขอชุดโลกิ แล้วก็จัดไปแล้วหนึ่งแสนของผม นั่นไงเลยไปแล้ว ซ้ำมั้งเนี่ยผมถ้าผมจะไม่ผิดนะโอ้ยไม่ซ้ำอ่ะเออได้ของไม่ซ้ำก็ดีอะอย่างน้อยก็ได้ของไม่ซ้ำชุดอะไรวะเนี่ยอ่ะไหนลองใส่ทุกคน โอ้โหเป็นชุด War Machine นะ ตัวนี้ครับนี่ ผมก็ชื่อ map เลยนะเป็นชุด War Machine ก่อนจะถูกปรับปรุงให้เป็นสีน้ำเงินฟ้านะลองบินนะวิธีบินของ map นี้ครับกด Space Bar สองทีนะ ไปครับเดี๋ยวเราออกไปพิทักษ์โลกกันนะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ของของเซตนี้ให้ครบแล้วกันเนาะจะได้ใช้กันได้แบบ ถูกหลักนะฮะไป อันหลักนะครับเดี๋ยวเราใส่เป็น beam แล้วกันเนาะยิง beam นะครับยิง beam ปกติเนาะ แล้วก็ skill นะครับของมันจะมีอยู่สองอันนะ ก็คืออันนี้สองอันนี้นะก็เดี๋ยวเรามาถอดออกนะครับชุดเกราะธานอสนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ท้ายคลิปนะ อ่ะสามอันนี้นะครับคือของชุดนี้นะ เอาละมาลองทดสอบครับจะมี minigun นะแถวแถวไหล่นะครับสังเกตเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะครับ โคตรดุอ่ะเป็น War Machine เวอร์ชันดุนะนี่นะครับเป็นประมาณนี้อ่ะลองใช้ skill ดูนะ นี่นะครับโจมตีปกตินะยิง beam นะครับ แหมโอ้โหถ้าจะเหมาะนะสำหรับคนชอบนะครับชอบในส่วนของ เล่น map อะไรอย่างนี้นะครับ ผมมีชุดโลกิด้วย ใครเนี่ยโชคดีสุดๆนะสุ่มได้ชุดโลกินะฮะ เดี๋ยวดูซิ minigun ยิงยังไงนะครับ อ๋อยิงงี้เลย เออเท่นะ อ่ะสามครับ อันที่สามครับคือ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะปืนเหรอเป็นปืนกลข้อมือนะ ยิงออกจากข้อมือนะครับอ่าแล้วก็มีโหลดด้วยนะ อ่ะไปครับเดี๋ยวลองเอาชุดนี้ไปปฏิบัติงานดูนะนี่นะครับ วิธี boost กดไงวะผมลืมแล้ว ผมลืมไปแล้วว่ามัน boost ไงอ๋อมัน boost คลิกซ้ายนะเออโอเคครับมา มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ สวัสดีเราโจร อ่าผมลืม ผมลืมเลือกอาวุธ นี่นะครับเวลาโจมตีนะครับ มันรู้สึกกากจังวะ อ่ะ minigun ไปแล้วกันนะฮะ เป็น Iron Man ก็มีในส่วนของเลือดนะ ต้องระวังนะครับเดี๋ยว เอช พี จะหมดซะก่อนนะ อ่ะ beam แล้วกันนะยิง beam ยิง beam ไป ทำไมผมยิงไม่โดนใครเลยวะ จะมีหมายเลขนะครับแต่ละภารกิจนะว่ามี โจรกี่คนนะครับอ่ะอย่างนี้มีโจรอีกสองคนที่เหลือนะ อ่านี่ผมก็โจมตีไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ตาย อ่านี่เสร็จ quest ก็จะได้ตังค์นะนี่เห็นไหมได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบดอลนะฮะก็เก็บอีกสักสองชาตินะถ้าจะซื้อชุดเป็นล้านนะฮะ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุด War Machine นะมันมีหลายชุดนะครับคิดว่าจะเล่นแค่เอ่อ map เดียวนะครับ map ละคลิปก็พอนะยกเว้นว่ามันจะสนุกจริงนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาซ้ำแล้วกัน <laughs> โอเคนะนี่ครับชุด War Machine นะ boost ได้นะครับ boost อะไรได้ปกติเนาะอาวุธก็นี่นะครับจะมี player นะจุดแดงๆคือ player ที่ สามารถฆ่าได้นะครับประมาณนั้นนะฮะ อ่ะมาเปลี่ยนชุดครับ ที่เปลี่ยนชุดไม่รู้ว่ากดยังไงแล้วนะมันจะมีคีย์ลัดอยู่นะครับผมลืมแล้ว เอาละส่วนชุดปกตินะที่ไม่มีเอ่ออะไรแสดงตรงนี้นะครับ คือชุดปกติชุดธรรมดานะครับ ก็คือแต่งตัวได้อย่างเดียวนะถ้าแบบที่พิเศษนะก็จะมีบอกนะครับ ว่าจะปลดล็อกอะไรนะนี่นะครับ ประมาณนี้ โอ้นี่ก็เป็นชุดระดับเดียวกับสีสีนี้เลยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยสีทองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูเฉยๆนะสำหรับชุดปกตินะครับ เราจะออกไปพิทักษ์โลกทุกชุดไม่ได้นะอ่ะเรามาเริ่มกันจาก Hot Race ครับ Hot Race ก็ เป็นชุดที่ คลาสสิกเนาะคลาสสิกนะครับ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ น่าจะมาพร้อมกับความสามารถตัวนี้นะ อันแรกนะครับ แรกแล้วก็ตัวนี้นะยิงเลเซอร์ยิงอะไรนะครับ ปกติ นะ อ่ะไปครับชุดชุดพวกนี้จะใส่ให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ออกไปปฏิบัตินะครับ อ่ะดูครับ Eco นะสีเขียวนะฮะ ชุดระดับ Eco เป็นของอีลอนมัสหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะมาดูตรงที่มีไฟนะ จะได้ดูง่ายๆนะครับ นี่นะก็ออกมาสีเขียวๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับอ่ะต่อไปครับเป็นคาร์บอนนะเอาใจสายวัยรุ่นกระบะซิ่งนะฮะคาร์บอน ก็ดำนะครับดำดำออกสีดำเงินนะประมาณนี้นะครับกลางหน้าอกเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ไปเร็วหน่อยนะเพราะมันมีหลายชุดนะฮะ กองทัพเรือครับอันนี้มาจากมารีนฟอร์ดเลยนะ หลุดมาจากวันพีซเลยนะครับสีฟ้านะ นี่นะครับ เอาประมาณนี้แหละอ่าหัวใจเป็น สามเหลี่ยมเนาะนี่นะครับยิงบีมยิงอะไรได้นะต่อยก็ได้นะ อ่าประมาณนี้นะครับ ไป ต่อไปฮะทะเลทรายครับผม นี่จะน่าจะมาจากฝั่งที่เขาสู้รบกันในทะเลทรายนะเออพรางตัวนะครับ เออประมาณนี้สีเหลืองๆนะ ต่อไปครับอาร์กติกนะนี่สู้กันในน้ำแข็งนะครับ เรียกว่า Iron man นี่ อยู่ทุกที่นะครับ <laughs> อยู่ทุกที่จัดนะโอเคครับ สีเหล็กเนาะก็คือสี Mark สองนะครับที่เราเห็นกันในโลกภาพยนตร์นั่นแหละ อันนี้นะครับ แล้วก็ดิสโก้นะ นี่ไม่เข้าใจนะว่าดิสโก้ไงนะฮะ เป็นสีส้มฟ้านะเออแปลกเนาะสีมันรู้สึกขัดขัดกันไม่รู้ อ่ะต่อไปครับคือ สู้กันในบึงนะอ่าเนี่ยเอาไว้พรางตัวนะครับ เวลาดำน้ำนะนี่นะครับ มีสาลงสาลายเกาะนะ ไปฮะต่อนะครับมันมีหลายชุดนะ ไปครับชุดป่าไม้ผม ชุดที่สู้กันในป่านะ เอาละครับนี่นะโอ้โห แปลก <laughs> แล้วผมแปลกแปลกมากนะต่อไปครับคือชุดทหารนะนี่ครับ ชุดทหารนะปลอมตัวเป็นทหารนะเออแปลกนะครับอันนี้อันนี้แปลกมาก นี่นะ แปลงร่างเป็นทหารนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Iron man นะไม่ใช่นะอ้าว แล้วทำไมชุดผมเป็นเงี้ย ทำไมผมร่อนจอน อะไรครับเนี่ย ไม่ได้นะอย่างงี้เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปปิวนะฮะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว reskin แป๊บนึงนะ อาจจะ bug นะ อาจจะ bug โอเคครับ ชุดกลับมาแล้ว ตกใจหมดนะ เพราะว่าอยู่ทำไมอยู่ๆร่อนจอน อ่ะไปครับ ต่อ จะรีวิวเท่าที่ผมมีนะ ต่อไปครับชุดระเบิดนะผม น่าจะไว้กู้ซากระเบิดนะอันนี้ ดูแบบชุดเกราะโตๆนิดนึงนะ คล้ายๆกับ War Machine นะครับ โอ้เหมือนจะมีไอด้วยแฮะ ใช่ไหมเนี่ย จะมีไอตามตัวด้วยนะ ครับ landing แบบเท่ๆโคตรเท่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ผมคิดไปเองนี่หว่า ใช่ไหมมาไปฮะต่อ ต่อไปครับชุด Bumblebee นะ ไม่รู้ว่า Iron Man เกี่ยวกับอะไรกับ Transformer นะ มีชุด Bumblebee เฉยเลย นี่นะครับ อ่า เท่อยู่ เท่อยู่ เท่ไม่หยอก โอเค ชุดต่อมาครับ ชุดภูเขานะ เอาไว้ปีนภูเขาเปล่า ทั้งที่บินได้นะ นี่ครับ จะมีก้ามปูนะ ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ แปลกๆหน่อย เอาละไปเร็วหน่อยนี่ครับ ต่อไปครับ ชุดปฏิบัติการกลางคืน อันนี้จะมีเอฟเฟกต์นะ มี skill ให้ใช้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ไหนเอ่ยอยู่นี่นะ ถอดออกนะครับ ถอดออก โอ้ยบังเว้ย คนกำลังรีวิวอยู่ อ่ะ นี่นะครับ วิธีใช้นะก็คือติ๊กนะครับ นี่แล้วก็จะล่องหนนะ สำหรับโหมดนี้นะครับ ประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหม เห็นทันเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่านี่นี่แบบนี้นะ จะใสนะครับ เหมือนคริสตัลนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อครับ ชุดต่อไปครับ ที่ผมมีนะ เดสไอ นะครับ อันนี้ไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะ ชุดมันก็จะออกแนวแบบคาร์บอยอ่ะ เออ มีรอยแผลที่หน้ากากด้วยนะ แต่ว่ามีของที่เราปลดล็อกได้นะครับ คือปืนพก แปลกไหม ปืนพก เออ ปืนพกเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ จริงๆสำหรับผมนะ รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะนี่ ตรงนี้นะครับ อ่ะดูนะ ปืนพกนะครับ นี่ก็จะเป็นปืนพกนี่แหละ รู้จักไหม ปืนพกนี่แหละ <laughs> ต้องไปยิงกันเฉยเลยนะ งงนะ อ่ะ นี่ไม่ได้เป็นชุดพิเศษนะครับ อาจจะไม่ได้บินออกไปให้ดูนะ อะไร คืออะไร อ่าโอเคครับ มาสู่ชุดพิเศษนะ War Machine เมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมาจาก comic เรื่องอะไรนะ แต่ก็เป็นของ Marvel เนี่ยแหละ มันจะมีปีกนะ มี skill นะครับ มี skill ให้ ผมเรียกว่าชุดเทพเจ้ายอนนะ Feel the Sun อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับทำไมถึงเรียกว่าเทพเจ้า Feel the Sun นะฮะ เรามาเริ่มกันที่โหมดการบินครับ นี่เรามีโหมดการบินใหม่ด้วยนะ อ่ะแล้วก็ต้องเลือกนะครับ อาวุธของเขานะ อาวุธของเขาเนี่ยจะเป็นลูกศรนะครับ อย่างนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันไหนดูอีกทีสิ เพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวรีวิวไม่ครบถ้วน อ่ะถูกนะครับ มีท่าบินกับลูกศรนะ อ่ะจัดไปฮะ อันนี้เดี๋ยวออกไปปฏิบัติงานให้ดูด้วยนะ นี่เนี่ย อันนี้จะบินแบบแปลกๆนิดนึงครับ จะบินผ่านปีกนะ ไม่ได้บินผ่าน ไอพ่นด้านล่างนะครับ เออเท่ปะ ก็เท่นะ จริงๆนะ เราไปเล่นไปนะครับ เอาละเดี๋ยวไปหากองโจร เล็กๆสักกองโจร อันนั้นเยอะไปมั้งสิบแปด สิบเจ็ดอ่ะไปไปไปลาดก็ได้นะ ไปทำตัวเหมือนมีส่วนร่วม ที่จริงแล้วไปรอแบ่งตังค์เฉยๆนะ เอาโอเคครับได้แล้วนะประมาณนี้ ดูหลอดพลังงานด้วยนะบางทีหลอดพลังงานจะหมดนะครับ เอาละลูกศรนาโนนะก็คือ Feel the Sun นั่นแหละอ่ะจัดไปฮะ นี่นี่นี่มันจะง้างอย่างนี้นะเป็นลูกศรนะครับ นี่ระเบิดเท่ปะ แต่ก็แพงอยู่นะชุดนี้นะครับแพงอยู่ มาแล้วเทพเจ้ามาแล้ว เทพเจ้ามาช่วยอยู่แล้ว I'm Feel the Sun มาจากเกม อาร์ โอ วี เออนี่ระเบิดงี้นะ อ่ะรอนะครับรอมัน reload ไป มันจริงอ่ะมันสามารถพกอาวุธได้มากกว่าหนึ่งนะแต่ว่าที่ผมอยากจะรีวิวเป็นชุดๆไปไง อ่ะมาโหลดครับกลับมาเต็มฮะ ง้างฮะ Feel the Sun เอ้านี่นะฮะ ระเบิดดีเลย อ่านี่นะครับง้างได้ง้างได้ นี่เอาละประมาณนี้ประมาณนี้ จัดไปฮะ อ่านี่แบบนี้นะฮะง่ายๆอ่ะเหลืออีกสี่ตัวฮะ จัดการเร็วพวกจัดการ นะเวลาบินนะครับอุ้ย อะไรอ่ะฮอนะฮอมานะ นี่อย่าลืมยิงกันนะครับสำหรับฮอนะ จะได้ตังค์นะครับจะได้ตังค์ เป็นหนึ่งในวิธีเก็บตังค์ได้ง่ายๆนะฮะ กินลูกศรไปฮะกินลูกศรไป Feel the sun เดี้ยงเนี่ย เอาไปอีกดอกหนึ่ง Feel the sun โอ้ง double kill ออกไม่โดนนะ อ้าว โดนไหมเนี่ย ง้างฮะ นี่นัดสุดท้ายต้องเป็นของเรา สุ่มฮะได้อะไร ได้เงินสามพันได้เยอะจัง โอเคครับอย่างน้อยก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ หมดยังเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายทำไมไม่ยิงกันนะ อยู่ตรงนั้นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปิดเกมเองน้องๆ เออเอาไม่โดนเหรอโดนอยู่โดนอยู่ ปึ๊บ เออเรียบร้อยครับเสร็จภารกิจหนึ่งก็จะได้สองพันนะได้เยอะจัง ไปครับกลับฐานดีกว่านะ แบบนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมันเหมาะสำหรับคนที่ อยากจะเล่นเป็น Iron Man นะครับรู้สึกว่าเราอยากเล่นเป็น Iron man นะ นะเราก็มาเล่นนะครับไม่เป็นไร เหมาะสำหรับคนแบบชอบชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากมาดูชุดเกราะนะ แต่ว่าผมว่าเรื่องเงินอ่ะมันมันได้น้อยไปหน่อยแล้วก็มันไม่ค่อยหลากหลายนะครับคือทำภารกิจเนี่ยวนเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอาจจะน่าเบื่อนะ เอาละครับมาถึงชุด ที่คิดว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆที่ผมมีนะก็คือชุด Infinity นะครับหรือว่าชุดธานอสนะ นี่นะครับ อืม ข้าคือชะตา ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เอาละครับจำได้เลยครับประโยคนี้ประโยคเด็ดนี้มี Infinity Gauntlet ให้ด้วยนะอย่างเท่ เท่จัด เรียกว่าต้องเบียวขั้นสุดนะขนาดนี้นะฮะโอเคครับเรามาดูความสามารถมันดีกว่านะ อ่าเลยครับ ก็มีเยอะมากนะนี่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดห้า skill ได้มั้งนี่นะครับ อ่าอย่าลืมที่จะสวมใส่อันหลักด้วยครับตรงนี้นะ มีห้า skill เต็มๆนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวผมลืมวิธีเปลี่ยนการบินนะ เปลี่ยนเปลี่ยนซะหน่อยนะครับ อันไหนวะ อันนี้ความสามารถ นี่นี่ด้านล่างนะฮะ ผมลืมไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานจ้า โอเคครับ แล้วเราคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะ โคตรเท่นะ เท่จัดๆนะ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ skill แรกครับมณีระเบิดความเป็นจริงนะมณีแห่งความเป็นจริงนะ นี่เห็นไหม อ่ะยิงเบาๆก็ได้ยิงแรงก็ได้นะนี่นะครับ ทีดูที จุดนี้ถามถามว่า โอ พี แค่ไหนนะ ผมบอกเลยโคตร โอ พี นะจริงๆนะครับ อันนี้ถ้ายิงแบบปกติยิงได้สี่ครั้งนะครับ แล้วก็รอ cooldown นะ อันนี้ก็จะเห็นหลอดนั่นแหละแต่ถ้ายิงแรงอ่ะยิงได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่านี่ยิงได้ครั้งเดียวก็เสียไปแล้วสามหลอดนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวไปใช้กับ เอ็น พี ซี ดีกว่าน่าจะได้ทีเดียวนะครับ ไม่เสียเวลาสองรอบ มานะฮะมาที่ ที่แปลกๆในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ตอนนี้ มีกองโจรนะฮะ อ่า landing ครับ landing แบบเท่ๆ นี่นี่นี่อ่านี่เวลาใช้นะครับจะเปลี่ยน ให้ เอ็น พี ซี ที่โดนเรานะ กลายเป็นโถส้วมนะ กลายเป็น Skibidi Toilet เลยนะเราไม่ใช่นะ อันนี้นะประมาณนี้ ต่อมาครับคือ power นะ มันดีแห่งพลังนะครับเนี่ย ยิงจะเป็นเลเซอร์สีม่วงๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อ่านี่อ่ะต่อครับ ต่อไปครับหมัดวิปริตนะหรือว่าหมัด warp นั่นเองนะครับเนี่ย มันจะ warp เข้าไปต่อยนะ แตกไหมอ่าดูอีกทีดูอีกทีแบบไม่ทัน อ่านี่อ้าวเฮ้ยเข้าไปต่อย Iron Man ทำไมอ่ะ อ่านี่สามารถ ต่อยใส่พวกเดียวกันก็ได้นะอ่า เอาละอ่าดูอีกทีนึงครับอ้าวนี่ ปึ๊บปึ๊บแน่เปลี่ยนเป็นไข่ทองคำนะ หรือว่าเปลี่ยนจากคนไม่มีค่ากลายเป็นคนมีค่าทันทีนะฮะ เอาละนี่เปลี่ยนเป็นลูกบอลนะฮะโคตรเท่ เอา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  ไม่จบนะครับ จะมีคน ไม่จบกับเรานะฮะ เอาโดนไปฮะ แรงนะ นี่นั้นฉะนั้นเราต้องใช้ของของแรงกับเขานะครับ คือท่า snap นะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะ ตายทันทีนะครับโอ้โห โคตรเท่นะท่า snap นี้นะครับ อย่างแรง มาดูท่าสุดท้ายครับท่าสุดท้ายที่คิดว่าเป็นไฮไลท์นะของชุดเกราะนี้นะครับคือการเรียกอุกกาบาตนะอันนี้ cooldown นานมากนะครับ หกสิบวินาทีอ่ะเออโคตรโคตรนานอ่ะเอามาดูนะมันจะเท่แค่ไหนนะครับ นี่ใช้ทีหนึ่งนะ ฟ้ามืดครึ้มกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นปกตินะ แต่ว่า snap เนี่ยรอแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวก็มาแล้วนะ เดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบนะ รับท่า snap นะ ท่าดีดนิ้วนะครับ อ่ะ มาฮะ snap ปิ้ง นี่ เป็นการฟาร์มที่ง่ายเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใช้ beam power ให้ดูอีกที อ๋อ นี่ warp นี่ warp ผมลืม skill อีกแล้ว นะ warp ไปตกนะฮะ ยิ่งกว่าแฮกเกอร์ผมบอกเลยนะฮะ ใช้ beam นะ ใช้ beam นะ นะคุณคนเดียวก็เคลียร์ได้นะ ทั้งกองโจรนะครับ สบายเลย นะสบายอ่ะผมบอกเลย เดี๋ยวผมรอ snap อีกทีนึงนะครับ อีกกี่วิวะ อีกแปดวินะครับ อีกไม่นาน แค่แปดวิ โอ้ยโดนยิง ใครยิงผมอะ ใครยิงผมมาเกือบตายเลย อ่ะรอฮะรอ snap ไปฮะ let's go ปึ๊บลงและ snap ขออนุญาต snap ครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว snap แป๊บ นี่เป็นไงโอ้โหโคตรโคตรเร็วอ่ะ เคลียร์เร็วมากนะ สองตัวนะฮะ เป็นหนึ่งในชุดที่โกงนะ โกงสุดๆนะฮะ ที่ผมเคยมี อ่ะ power beam ฮะ ตัวสุดท้ายอยู่ไหน เอาจบแล้วนะ อะไรครับ ส่วนเรื่องการบินเนี่ย บินเหมือน เหมือนทุกชุดก่อนแหละ ไม่ไม่ไม่แตกต่างนะ ไม่มีชุดไหนบินดีกว่านะครับ อ้าวทำไมผมโดนยิงอะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่น map War Machine นะ มาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ มีกี่ชุดเกราะชุดเกราะเป็นไงบ้างนะครับ และชุดเกราะไหนที่แลดู โอ พี นะ ก็เออประมาณนี้แหละ จริงๆนะมันเหมาะสำหรับคน ชอบเอ่อชุดเกราะแบบอืมแบบพวกนี้เออ ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ชอบอยู่ Iron Man แต่ไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าอินนะ กับการเล่นนะครับ แล้วก็มันเล่นไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะ มันมีฟาร์มเงินอยู่แค่นี้แหละครับ ฟาร์มแล้วก็วนไปวนไปแล้วก็ซื้อชุดเกราะนะ ประมาณนี้อืม รับได้นะ quest ทำไปแล้วนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ครับ หรืออยากจะแนะนำให้ผมเล่นแบบไหนนะก็ คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนนิดนึงนะ ในการช่วยกด Subscribe ครับ กดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองนะครับ เราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ